รีบไปรีบกลับนะผู้พัน
ตอนนี้เพื่อนผมลืมกุญแจรถอยู่ครับ
<laughs> ผู้พันกู
เฮ้ยแม่ง
กูหาอะไร ลื่นเหรอ นี่น้ำตก เอาผู้พันกู ทำอะไรอยู่นะ มึงทำอะไรอยู่ ผู้พันเราหาทางจะขึ้นข้างบนให้ได้ เพื่อ นี่จะมาถ่ายรูป ก็ไม่ค่อยโฟกัสเลย เฮ้ยขึ้นได้แล้ว หิวยัง
ยังเว้ย ถึงจุดที่มันโล่งๆหน่อยเรานั่งทำกินตรงนั้น
ไงกูหิวแล้ว เช็ดยังแต่กูอยู่แล้ว มันไม่เป็นส่วนอยู่
เดี๋ยว กินอะไรแต่นี้ก่อนเนี่ยเรียกว่าถ้ำดีกว่าไหมเหมือนหินมาตั้งทับเอาไว้
ตอนนี้เราเจอมาถึงจุดที่ว่าเราจะตั้งแบบแคมป์กันตรงนี้แต่ไม่ใช่แคมป์แบบไงวะนั่ง
ไม่ได้ก่อไฟอะไรไงเอาของ
เราไม่ก่อไฟแต่
เอาเสบียงมากิน
เราพาเสบียงมากินกันแต่ว่าเรามานั่งพักกันตรงนี้ ตอนนี้แต่ละคนก็เริ่มเอาเสบียงออกมาแล้ว นี่น้ำ นี่
มาม่าดิบครับกู
ข้าวกระป๋อง
ข้าวกระป๋องนั่นแหละ มันจะมีพวกบางทีลาบข้าวสวยอย่างเงี้ยข้าวผัดก็มีเลย
แล้วก็มาม่า
นู่น
น้ำชาหนูเอ็มร้อย เฮ้
น้ำชาอะไรนี่น้ำเต้าหู้ น้ำชาอยู่นี่แบ่งกันตักไป
ผมพาข้าวห่อมา
อุ้ย
ไอ้กูแก่ไม่ได้สักทีไอ้เวน มาได้แล้ว อันนี้ของก้าว
ดูกินข้าวมาถึงถือ
มึงอะยิ้มเลยมึงเห็นไก่กูรู้ ไอ้ลูกยิ้ม
ไก่ต้น
เปิดเอาละละละ
ไก่
ไก่ นี่ก็ ซอสกระเทียมแล้วก็ไก่ เดี๋ยว เอาไง แดกไม่แดก
แดกสัตว์
แดกไม่แดก
เออ
โอเคเดี๋ยวเราขอไป รับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะ ต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องอ่ะ
Nope.
ของั้นเราขอไปกินกันให้อิ่มอุกใจก่อนนะครับน้อนๆไม่ต้องอิจฉาพี่ที่มีไก่กินนะอิจฉาทำเหี้ยอะไรวะ
แต่นี่อะไรเหี้ยแม่งพกอะไรแบบนี้ไอ้เหี้ยเขาอยู่ที่นู่นเขากินอย่างสบายอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะ
ไม่มันเป็นซากอยู่
เอามันนี่อยู่แดกแม่งเลย
สัตว์กินไปแล้ว ถ้าฟังก็ถ้าทิ้งว่า ชิมกัดทำใหญ่ยังวะ
ก็รู้เลย
ตายแล้ว
นี่
ของปุ้มปุ้ยมั้งผมว่าผมซื้อมา
คุณผู้ชมครับ นี่เป็นข้าวกระป๋อง 25ไอ้เหี้ยนั่งเด็กอยู่เมื่อกี้สงสัยไอ้เหี้ยเนี่ยอยากลองอ่ะ
เออ เปิดเลย
ว่าเป็นไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดีกว่าข้าวอัดกระป๋อง
เสิร์ฟไปครับตอนนี้
นี่อ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เข้าเลยวะ
นี่คุณผู้ชมดู
เอ้ย
กล้องโฟกัสไหมเนี่ยมึงดูกล้องเลย
เอ้ย
มั่วเป็นไงวะรสชาติมาลองกันดีกว่า
เอาเต็มมันต้องเวฟกันไหมนี่
อุ้ย
จะอุ่นก็ได้นะ
โคตรแข็งเลย
หัวแล้วแข็ง มันก็ดูสวยอ่ะมันแข็ง
ข้าวกระป๋อง ลองชิมดีกว่า
ชิมก่อนนะครับ เพื่อมั่ง อธิบายรสชาติ แห้ง
พูดแห้งเลย
ผิวเลย
แต่ว่าเข้าใจแล้วมันแบบอยู่ได้2 ปีใช่ไหม
อืม
ประมาณอยู่ได้2 ปีแล้วแบบ
เว้ยโคตรนานเลยว่ะของกิน
เพื่อชีวิตอ่ะเพื่อดำรงชีวิตก็ต้องกินอ่ะ
เออ
เอามาลองกินดู ตากล้องชิมดูตอนนี้เราก็กินกันอิ่มแล้วนะ
เดี๋ยว
<laughs> พุงกู เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อแล้วหลังจากนี้ก็เป็นทางที่เราไม่รู้จักไม่เคยมากันแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อครับ
ตอนผมว่าราคา
ทางซ้ายรู้สึกจะไปต่อไม่ได้เราจะ ไปฝั่งโน้นแทนนะย้ายฝั่ง ระวังระวังไว้
ผมไม่แน่ใจดิ ลูกเอ๋ยไม่ไปก่อน ดันดีขึ้นไหมวะ ไม่ต้องกูขึ้นได้ ฮะเรื่องไม่หาเลย ได้ไหม
โอ้ยอุ้ย เจ็บไหม
ผมไม่
ดังตึกเลยมั้ย
ไอ้เหี้ย ไหวเดียว
ลื่น
ไปเลยไหม
ดังปึ๊กเลยเมื่อกี้
ไม่แตกนะครับไอ้ยี่แข็ง
ไอ้เหี้ยไอ้
ปวดแน่ๆเลย เดี๋ยวตั้งข้างสวน เดี๋ยวกูจะช่วยดึง แกล้งกูเลย
เอาเพชร
ตัว
โอ้ย
มาเดี๋ยว
เอ้ย เอาไว้ไปนึงตีนซ้ายก็มาเกี่ยวเลย
เสียเรื่องจริงนั้น
เฮีย
ทำไมตัวใหญ่เท่า2 นิ้วเลยวะ
อย่าแทกกันนะอย่าแทกกันตกนะไอ้เหี้ย
วัน
ไม้เนี่ยเหมือนจะหักไงนะหักตามธรรมชาติใช่ไหมเพราะว่า เนี่ยมันมีราก ส่วนต้นเนี้ยเหมือนจะหัก จากกิ่งนั้นเลย ใครจะเปิดเอา อุ้ย ไอ้เหี้ยกระเด็นเลย เย็นเลยนะก็ เดินลุยน้ำมันต่อเดี๋ยวไปดูว่าข้างหน้าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนเพราะว่าตั้งประมาณ1 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวถ้าครบ1 ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับเพราะเดี๋ยวใช้เวลาในการเดินกลับเดี๋ยวมันจะมืดเอา
นั่นมันต้นกระท่อมมึงเห็นไหมนั่นป่ะ มันอยู่เมื่อมาสัก65 ล้านปีที่แล้วมันทำให้ต้นไดโนเสาร์สามารถเดินข้ามทวีปได้เพราะเขาเคี้ยวใบกระท่อมนั่นเอง
มึงเบ้ออะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มึงเบ้ออะไรของมึงเนี่ย โอ้
แม
อุ้ย่ โคลน โอ้ทุกคนมันข้างล่างมันเป็นโคลนนะแบบลึกอะ
โอ้ไม่เป็นไรผมกันน้ำแล้วไอ้เหี้ย
นกตกเมื่อกี้
ตกน้ำ ต้นระวังผมว่าลึก ช่วยมาดิช่วยต้น ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้ตึก
กูก็ทางลำบากจัง
มันมีทุกคนมันมีหินแตกแบบ เหมือนโดนดาบฟันอ่ะเนี่ยทุกคนดูดิ แตกแบบเฮ้ยแตกสวยนะแล้วอะไรทำให้มันแตก
มันน้ำ
น้ำเหรอ
เหมือนหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเคยไป มันก็กลายเป็นก้อนเล็กไงตามเวลามัน
โอ้ตรงนี้สวยนะ ดูดิ
ต้นไปดู
น้ำตกข้างในอ่ะ
ใช่
เฮ้ยทุกคนเรา น้ำมันไหลออกจากหินเราไปดูข้างในดีกว่ามันเป็นยังไง โอ้ยไม่แค่เดินก็ลำบากแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าไปในถ้ำดู นี่ถุง
แป๊บเออ
เราจะไปดูข้างในกันนะ
ว้าว
เป็นไงบ้างเบส
เจ๋งไปเลยเพื่อนโอเคมันเป็นทางเข้าไป เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปแล้ว
เฮ้ยลึกไหมตรงนั้นอ่ะ
ไม่ลึกไม่ลึก ถ้าไม่ลึกมากนะ แต่ว่ามีน้ำไหลอะ
โอ้โหเหี้ยนี่เด้งไปได้
ว้าว
สวยไหม
มันเป็นตอน้ำป่ะ
น่าจะใช่อ่ะหินอยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้ก็ข้างในเหมือนน้ำมันไหลเหมือนไหลไปจากข้างบน
กูอยากรู้เป็นตอน้ำจริงไหม เอาดิ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่ามันมีตอน้ำมันจากไหนอีกไหมเนี่ยจากที่ดูอ่ะเหมือนน้ำไหลมาจากฝั่งนี้มากกว่าและที่เราสังเกตนะข้างหน้าเหมือนจะเป็นน้ำตกเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
มันคือทองไหม นะ
อ๋อเหมือนถ้ำน้ำอ่ะคือข้างใต้เห็นเนี่ยเป็นน้ำไหลผ่านเนี่ยใช่ใช่เหมือนท่อเป็นอุโมงค์เหมือนท่อเฮ้ยเจ๋งดิอ่ะ
ทางโคตรลำบากเลย เป็นทางที่ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับ
นุกช่วยต้นหน่อยตรงนั้นมันลื่นมาก
ทุกคนด้วยก้อนหินก้อนนี้เป็นหัวใจ ส่งให้คนที่เรารักเอ้ย จะบ้าตายไม่มีคนรัก ก็มีแม่ เหมือนยุคจุลศิษย์ปาร์คอะไร ยุคจุลศิษย์ปาร์คนี่เราเดินมาแบบไกลมากนะที่หินตรงเนี้ยอย่างเยอะเดินลำบาก แล้วมันเหมือนว่าน้ำตกมันจะแยกนะเหมือนจะมาจากสองฝั่ง ไอ้ฝั่งตรงนู้นฝั่งแรกที่เราจะไปตอนแรกอะ มันเป็นแบบน้ำตกแบบหน้าผาตกลงมาเลยอะแล้วเราก็เลยแบบแยกมาดูฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าเราสังเกตที่ว่าเป็นถ้ำถ้าเราลงมาฝั่งนี้ดูแต่ดูเสมอว่าฝั่งนี้มันจะแบบ ไปยากอะไปลำบากก็เลยเดี๋ยวคิดว่าเราจะกลับไปน้ำตก อันนู้นกันเดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะลงตรงเนี้ยเพราะตรงนี้มันชันเกินน่าจะลื่นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นตรงนู้นป่าเลยอะ ดูเหมือนเราจะมาเจอต้นไม้ล้มนะ เถาวัลย์แบบร่วงเต็มเลยอะดูดิเฮ้ย เอาดิจับเถาวัลย์ไว้กูก็ได้ เกือบร่วงเลยเมื่อกี้ โอ้ นี่ต้นไม้ล้มนะตรงนี้ เนี่ยเหมือนเป็นรังหมูป่าเลย
ใช่เป็นรังเลย
ใช่ไหม
เหมือนรังหมูป่าวะ
เหมือนเลยอ่ะ
เปิดดูไหม
ไปเปิดดูทำไมไม่มีประตู
ไม่มีตัวอะไรเปิดดูสิ เปิดไฟใจ
ไม่เอาดีกว่าเราอย่ามายุ่งดีกว่า งั้น
ป่า หมูป่ามา
ได้ยินไหมเมื่อกี้
ได้ยิน ว่าสิหมูป่า
กลัวว่ากันนะ ไอ้เชี่ย แต่ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินไหมแต่ว่าพวกผมได้ยินเสียงมันเป็นมนหมูป่า เลือดออกเลยนะทุกคนโดนหนามแทงแต่นุกแล้วมึงทิ้งขวดไปนี่ เงียบๆทำไมเสียงมันเจียเหล็กวะเพชร
เสียงท่อน้ำคือใบไม้ไอ้เหี้ยเสียงโคตรเหมือนหมูป่าเลย
จริงเหรอ
เออ คือหลอนนะถ้าเจอจริงไม่ไหว
ตกลงเป็นเสียงน้ำอ่ะ
เออ
ทุกคนตกลงเป็นเสียงน้ำอ่ะ
คือเสียงแม่งเหมือน เลยนะ
เออเหมือนจริงนะ
กูหลอนเลยแหละ น้ำเงี้ย
เนี่ยต้นกำเนิดเสียงครับทุกคนโอ้ย
แล้วนี่ว้าว
ดูน้ำฉีดอย่างแรงอ่ะด้วย หลีกเลี่ยงในการเหยียบดีกว่า
อย่าเหยียบท่อนะ
ผมมาถึงแล้วอ่ะน้ำตกเฮ้ยสวยนะ
สูงมาก
โอ้ทุกคน ว้าว ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วแต่ที่จริงเราไม่ได้ตั้งจุดหมายหรอกเราตั้งใจว่าจะไปไกลที่สุดแต่ว่า เราก็มาเจอเนี่ยน้ำตก
แค่ ขึ้นแบบนี้ได้ไหม
เราคิดว่าเดี๋ยวเรามาเพียงแค่น้ำตกแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราก็กลับแล้วแต่ก่อนเนี่ยเราขอพัก ผ่อนเล่นน้ำก่อนแล้วกัน ว้าว
ผมนี่ถอดเครื่องสนามเลยครับ
รอเหี้ยล่ะกูเล่นน้ำเลยสัส ตอนนี้เราก็ เล่นน้ำมันสนใจแล้วเดี๋ยว เราเดินทางกลับกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายตอนกลับนะเพราะว่า เบ็ดกล้องจะหมดแล้วด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวก็มืดแล้วนะเดี๋ยวก็มองอะไรไม่เห็นเดี๋ยวเรารีบกลับกันเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่
ใช่
รถกันเลยดีกว่าครับผม
ก็เพราะว่าป่ามันมืดเร็วเพราะว่ามันแสงเข้าไม่ถึงครับ บังแสง
เดี๋ยวเราไปเดินทางกลับกันดีกว่าครับผมไว้เจอกันครับผม ตอนนี้เราก็ออกมาจากป่าแล้วนะก็แต่ละคนก็ปวดขากันไปสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะอินกับพวกเราในการเที่ยวป่าหรือว่าจะสนุกกับพวกเราถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วผมวันนี้เป็นคลิปเที่ยวทริปป่าของพวกเราแล้ว ถ้าอยากให้มี EP 2ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะ สำหรับที่ใครชอบผู้พันของเราคนนี้นะ ปิ้ง <laughs> น่ารัก แล้วก็ติดตามเพลงนุกเอ็กโปรได้ครับ
เพลงใหม่ครับน้องดีน
ปิ้ง <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม